เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้บริษัทใหญ่ ๆ ประสบความสำเร็จ วันนี้เราจะมาลองสวมบทบาทเป็นเหมือนคุณหมอ ที่จะมาตรวจสุขภาพภายในของธุรกิจกันครับ เพื่อค้นหาว่าจุดแข็งและจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งเป็นตัวกำหนดทิศทางขององค์กรนั้นคืออะไรกันแน่ เอ๊ะลองคิดตามดูนะครับว่าทำไมบริษัทที่อยู่ในตลาดเดียวกัน ขายของคล้ายๆกัน บางบริษัทถึงเติบโตได้ดีมากๆ แต่อีกบริษัทกลับไปไม่รอด หลายคนอาจจะมองไปที่ปัจจัยภายนอกนะครับ แต่จริง ๆ แล้วคำตอบส่วนใหญ่มันมักจะซ่อนอยู่ข้างในองค์กรนี้เองครับ และเพื่อที่จะเข้าใจสภาพที่แท้จริงของบริษัทเนี่ย เราก็จำเป็นต้องทำการวิเคราะห์ปัจจัยภายในกันก่อน ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับการตรวจสุขภาพประจำปีแบบละเอียดให้กับองค์กรเลยแหละครับ คือต้องบอกว่าการรู้แค่ว่าข้างนอกมีโอกาสอะไรให้คว้า หรือมีอุปสรรคอะไรที่ต้องระวัง มันยังไม่พอครับ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจศักยภาพภายในของบริษัทตัวเองอย่างลึกซึ้ง เราก็จะไม่รู้เลยว่าจะใช้ประโยชน์จากโอกาส หรือรับมือกับอุปสรรคเหล่านั้นได้ยังไง เอาละครับ แล้วในการตรวจสุขภาพองค์กรครั้งนี้ เรากำลังมองหาอะไรกันอยู่ สิ่งสำคัญที่เราต้องค้นหาก็คือ จุดแข็งและจุดอ่อนของบริษัทนั่นเองครับ หลักการพื้นฐานของมันง่ายมากๆเลยครับ จุดแข็งก็คือทรัพยากรหรือความสามารถพิเศษที่เรามีดีกว่าคนอื่น เป็นสิ่งที่เราควรนำไปต่อยอด ส่วนจุดอ่อนก็คือข้อด้อยหรือสิ่งที่เรายังทำได้ไม่ดีพอ ซึ่งเราต้องยอมรับแล้วก็รีบหาทางปรับปรุงแก้ไขครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ การวิเคราะห์ภายในเนี่ยเราจะสำรวจกันในทุกส่วนสำคัญของบริษัทเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การตลาด การวิจัยและพัฒนา หรือแม้กระทั่งเรื่องการปฏิบัติงานและบุคลากรครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกในส่วนที่จับต้องได้ง่ายที่สุดส่วนหนึ่งกันก่อนเลย นั่นก็คือ สุขภาพทางการเงินของบริษัท มาดูกันครับว่าเราจะตรวจสอบเรื่องนี้กันได้อย่างไร หนึ่งในตัวชี้วัดสุขภาพการเงินที่สำคัญมาก ๆ เลย ก็คือสภาพคล่องครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดง่าย ๆ มันคือการตอบคำถามที่ว่า บริษัทมีเงินสดพอจ่ายหนี้ระยะสั้นที่กำลังจะมาถึงหรือเปล่า แล้วเราจะวัดค่านี้ได้ยังไง นักวิเคราะห์เขามักจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า อัตราส่วนทุนหมุนเวียน หรือ current ratio ครับ หลักการก็คือ เขาจะเอาสินทรัพย์หมุนเวียน หรือสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่าย ๆ ภายใน หนึ่ง ปี มาหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน หรือหนี้ที่ต้องชำระคืนภายใน หนึ่ง ปีนั่นเองครับ จากตัวอย่างที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับ พอคำนวณออกมาแล้ว ได้ผลลัพธ์คือ หนึ่งจุดเก้าสี่ แล้วตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง นี่แหละครับ คือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลข ผลลัพธ์ หนึ่งจุดเก้าสี่ หมายความว่าสำหรับหนี้ระยะสั้นทุกๆ หนึ่ง บาท บริษัทมีสินทรัพย์ที่พร้อมจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ถึง หนึ่งจุดเก้าสี่ บาทเลยนะครับ แบบนี้ก็แปลว่าบริษัทมีสภาพคล่องที่ดีมาก ถือเป็นจุดแข็งทางการเงินที่ชัดเจนเลยครับ นอกเหนือจากเรื่องตัวเลขการเงินแล้วนะครับ มันยังมีอีกเครื่องมือหนึ่งที่ทรงพลังมาก ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมการทำงานทั้งหมดของบริษัทได้เลย นั่นก็คือการวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่า หรือ value chain ครับ มันจะทำให้เราเห็นเลยว่า บริษัทสร้างคุณค่าส่งไปถึงมือลูกค้าในแต่ละขั้นตอนได้อย่างไร แนวคิดหลักของมันก็คือ ธุรกิจเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ก้อนๆเดียวครับ แต่มันคือการร้อยเรียงกิจการต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน เป็นเหมือนห่วงโซ่ ซึ่งในแต่ละข้อต่อของโซ่ ก็จะมีการเพิ่มคุณค่าเข้าไปในสินค้าหรือบริการทีละเล็กทีละน้อย โดยกิจกรรมหลักๆ ก็จะมีอยู่ ห้า อย่างครับ ลองนึกภาพตามกันง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเป็นร้านกาแฟร้านหนึ่ง หนึ่ง คือการนำเข้าวัตถุดิบ ก็คือการจัดหาเมล็ดกาแฟดีๆ สอง คือการผลิต ก็คือขั้นตอนการคั่ว การบด การชง สาม คือการจัดส่ง ก็คือการเสิร์ฟกาแฟให้ถึงมือลูกค้า สี่ คือการตลาดและการขาย และสุดท้าย ห้า ก็คือการบริการหลังการขายครับ หัวใจสำคัญของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ การที่เราไปวิเคราะห์ทีละข้อต่อในห่วงโซ่นี้ จะทำให้บริษัทเห็นได้ชัดเจนเลยว่า เราเก่งตรงไหน ซึ่งก็คือจุดแข็ง และเรายังต้องปรับปรุงตรงไหน ซึ่งก็คือจุดอ่อน เพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้ได้มากที่สุดนั่นเอง และแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดครับ หลายๆ คนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วการที่เราค้นพบจุดแข็งจุดอ่อนทั้งหมดนี้ เราจะรู้ไปเพื่ออะไร คำตอบก็คือ เพื่อนำข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มา ทั้งจากภายในและภายนอกองค์กร มารวมกัน เพื่อสร้างเป็นกลยุทธ์ที่เฉียบคมและเหมาะสมที่สุดสำหรับบริษัทนั่นเองครับ หลักการมันก็เหมือนการจับคู่เลยครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีจุดแข็งด้านการเงิน แล้วข้างนอกมีโอกาสให้เข้าซื้อกิจการคู่แข่ง แบบนี้ก็ควรลุยเลย ในทางกลับกัน ถ้าเรามีจุดอ่อนด้านเทคโนโลยี แล้วดันมีอุปสรรคคือคู่แข่งรายใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำๆเข้ามาตีตลาด นี่คือสัญญาณเตือนภัยสีแดง ที่เราต้องรีบหาทางรับมือโดยด่วนเลยครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การรู้จักตัวเองให้ดีพอ หรือการวิเคราะห์ภายในองค์กรอย่างละเอียดนี่แหละครับ คือบันไดขั้นแรก และเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้องค์กรสามารถแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ ทีนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับ ครั้งต่อไปที่เราเห็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆ ลองมองให้ลึกลงไปอีกนิด แล้วลองวิเคราะห์ดูสิครับว่า จุดแข็งภายในที่ซ่อนอยู่ของเขาคืออะไรกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การปฏิบัติงาน หรือแม้กระทั่งทีมงาน ที่ทำให้พวกเขามีความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างแท้จริง